How?
He is the one.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Thai S YouTube กันอีกแล้วนะครับผมเปิดหัวคลิปมาเนี่ยอย่าเพิ่งงงนะครับว่าเข้า YouTube ช่องผิดหรือเปล่านะครับก็จะเป็นคลิปของ The Matrix นะครับผมพอดี The Matrix เนี่ยมันก็จะมีคำอยู่คำหนึ่งนะครับที่ มันมีคำกล่าวว่า he is the one ซึ่งเป็นฉายาของตัวพระเอกนะครับก็คือ Neo นะครับผมก็คือแสดงโดย Keanu Reeves นะครับว่าคำพูดที่ว่า he is the one นะครับผมซึ่งตัวนี้มันจะมาล้อกับคลิปเราพอดีนะครับว่าคลิปของเราเนี่ยมันก็จะมี he is the one เหมือนกันก็คือเจ้าตัว CRV นะครับผม CRV เนี่ย he is the one ในหมวดของ SUV นะครับบ้านเราเลยทีเดียวนะครับว่าทำไม CRV เนี่ย ถึงขายดีนะครับแล้วก็อยู่ในประเทศไทยแล้วก็สามารถรักษามาตรฐานนะครับแล้วก็ขายได้ดีแล้วก็รักษายืนระยะได้นานในประเทศไทยเหลือเกินนะครับวันนี้แอดจะหาสาเหตุมานะครับว่าทำไม CRV เนี่ยถึงปังเหลือเกินนะครับในประเทศไทยประมาณ 2-3 ข้อนะครับแล้วก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ CRV นะครับผมข้อแรกนะครับเราต้องไปดูก่อนสาเหตุแรกนะครับว่าเราจะไปดูยอดขายของ CRV ก่อนเลยนะครับยอดขาย CRV เนี่ยที่แอดเปิดขึ้นมาเนี่ยก็คือจะเป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับปี 2023 นะครับผมซึ่ง CRV ตอนนั้นเนี่ยได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับยอดขายของเขาเนี่ยได้ยอด 1,306 คันนะครับแต่ว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย CRV รุ่นนี้เนี่ยจะได้ถึง 67.0% นะครับก็คือ CRV เนี่ยรวมหมดเนี่ยได้เกินครึ่งนะครับเกินครึ่งไปเยอะพอสมควรด้วยนะครับแล้วก็นำห่างของอันดับ2นะครับก็คือรถแท้ง300นะครับผม รถแท้ง300เนี่ยได้ไปเพียง207คันนะครับผมซึ่ง CRV เนี่ยถือว่าทิ้งขาดได้พอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าจะไปมองอย่างเจ้าตลาดอย่าง Toyota นะครับก็คือมี Toyota Innova เข้าประกวดนะครับ Toyota เนี่ยทำไปได้เพียง132คันแล้วก็ลังเป็นอันดับสุดท้ายเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาหาสาเหตุกันนะครับว่าทำไม CRV เนี่ยถึงสามารถทำตลาดได้ค่อนข้างที่จะดีมากในประเทศไทยนะครับแล้วก็ยืนระยะที่ดีมากนะครับมันมีสาเหตุอะไรกันบ้างนะครับข้อแรกนะครับก็คือ Toyota เนี่ย ไม่ได้เข้ามาในตลาดของ SUV เนี่ยเต็มตัวมากนะครับ แล้วก็ Toyota เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้เอาจริงเอาจังกับตลาด SUV มากนะครับมันสาเหตุนะครับ Toyota ที่เขาไม่ได้มาจริงจังกับตลาดนี้มากนะครับแอดก็ไปฟังหลายๆคนพูดนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะบอก เดียวเป็นเสียงกันเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า Toyota เนี่ยกลัวที่จะกระทบยอดขายของ Fortuner นะครับถ้าเกิดสมมุติ เอาตัวรถอะไรก็ตามเนี่ยเข้ามานะครับในหมวดของ SUV เนี่ยแล้วมันกลัวว่าจะมากระทบยอดขายของ Fortuner นะครับเช่นเดียวกันนะครับเราก็จะไปดูนะครับยอดขายของตัว Fortuner นะครับผมซึ่งยอดขายของ Fortuner เนี่ย สะสมนะครับตั้งแต่เดือนมกราถึงธันวาคมนะครับปี 2023 นะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับก็ได้แก่ Fortuner นะครับขายได้ถึง 15,558 คันนะครับแล้วก็กินส่วนแบ่งการตลาดถึง 36.2% นะครับแต่ว่าอันดับ2เนี่ยก็คือ Isuzu MUX นะครับขายได้ถึง 15,206 คันนะครับแล้วก็กินส่วนแบ่งการตลาดเนี่ย 35.4 นะครับแต่ว่าในหมวดเนี่ยของ PPV เนี่ยมันจะไม่มี Honda เข้ามานะครับเพราะว่า Honda เนี่ยไม่ได้มีทำรถออกมาเลยนะครับซึ่งมองแล้วเนี่ย Toyota เนี่ยรักษาระดับของรถ PPV เนี่ยได้ค่อนข้างดีมากนะครับผมแล้วก็ มองแล้วเนี่ย Toyota เนี่ยทำได้ดีกับส่วนนี้แต่ว่าถ้า Toyota เนี่ยเอารถเข้ามาเล่นในตลาดเนี่ยพูดถึงเนี่ยอย่างคนที่เขาว่ากันเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ทำให้มีผลกระทบกับยอดขายของ PPV ของ Toyota จริงหรือเปล่านะครับแอดก็ไปหาข้อมูลมาค่อนข้างที่จะพอสมควรนะครับซึ่งก็ได้คำตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็จะบอกว่า Toyota เนี่ย ที่เขาเนี่ยไม่ยอมมาเล่นตลาดตรงนี้คือสาเหตุแรกคือ Toyota กลัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดเข้ามาเล่นแล้วถ้าเกิดสมมุติ เราไปโฟกัสกับอีกรุ่นนึงเนี่ยหนึ่งต้นทุนของ การที่เราเนี่ยจะต้องไปแบ่งการผลิตหรือว่านำเข้าของอะไหล่ใช่ไหมครับหรือว่าการที่นำเข้ารถรุ่นอื่นเนี่ยเข้ามาทั้งคันเลยที่ไม่ได้มาประกอบในประเทศไทยยังไงมันก็เป็นต้นทุนใช่ไหมครับซึ่งกำไรมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับสู้โฟกัสไปตัวเดียวเลยดีกว่าหรือเปล่าง่ายๆไม่ต้องเหนื่อยด้วยแล้วก็เจ้าตัว Fortuner เนี่ยมันก็ใช้อะไหล่ร่วมกับตัว Revo ได้นะครับก็คือ Toyota เนี่ยก็รู้สึกชอบนะครับที่จะไม่ต้องไปแข่งขันอะไรมากมายกับตัว CRV นะครับแต่ว่ามันก็จะมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งก็มาบอกว่าเฮ้ยในตลาดเนี่ยมันไม่ค่อยมีผู้เล่นในตลาดที่ไว้ใจได้เท่า Toyota เลยนะทำไม Toyota ถึงไม่ส่งรถอะไรอ่ะเข้ามาแข่งขันเลยซึ่งถ้ามอง Toyota แล้วนะครับมันก็จะมี Toyota นะครับมีอยู่รุ่นหนึ่งนะครับที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะมาขายชนกับทาง CRV นะครับ Honda นะครับก็คือเป็นเจ้าตัว RAV4 นะครับผมซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็เคยเอา RAV4 เนี่ยเข้ามาขายแล้วนะครับอยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่า ความปังนะครับหรือว่าความ success ของตัว RAV4 เนี่ยยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับทาง Toyota ก็เลยไม่ได้ทำตลาดต่อนะครับแล้วก็จริงๆแล้วทาง Toyota เนี่ยก็มีรถนะครับอยู่ใน section นะครับของตัว SUV เหมือนกันก็คือเป็นเจ้าตัวToyota Innova นะครับซึ่งยอดขายเนี่ยทำได้เพียง 132 คันรั้งเป็นอันดับสุดท้ายเลยนะครับผม Toyota ก็เลยคิดว่าเอ้ยยอดขายมันก็ไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยก็ปล่อยไปเลยแล้วก็ไปเน้นพวกตลาด PPV เอานะครับหรือว่าตลาดกระบะที่ Toyota ถนัดอยู่แล้วแล้วก็ครองเป็นอันดับ 1 ทั้ง 2 ตลาดนะครับผมซึ่งอันเนี้ยมันก็มีหลายมุมมองหลายคนมองนะครับอย่างลูกค้าเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ย Toyota ทำแบบนี้มันก็ ไม่โอเคนะเพราะว่าฉันเนี่ยอยากใช้รถ SUV นี่ฉันไม่ได้อยากใช้รถ PPV ถ้าเกิดทุกคนทราบใช่ไหมครับว่า PPV เนี่ยมันเป็นรถที่ adapt มาจากแปลงมาจากรถกระบะใช่ไหมครับพื้นฐานช่วงล่างอะไรพวกเนี้ยมันก็คือจะมาจากรถกระบะความนุ่มนวลเนี่ยมันสู้รถ SUV ไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็คือลูกค้าในส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าเอ้ยอยากใช้รถ SUV ก็คือ SUV ไม่ได้อยากใช้รถ PPV นะครับซึ่ง Toyota เนี่ย ก็ไม่ได้เอามาสักทีหนึ่ง ครับผม อันนี้มันก็คือเป็นประเด็นหนึ่งว่า Toyota เนี่ยเหมือนไม่ค่อยจริงจังกับตลาดตัว SUV เท่าไหร่นะครับไม่ได้เข้ามาเล่นในตลาดนี้เต็มตัวหรือเคยเล่นแล้วก็ คิดว่ามันไม่ได้ทำให้ตัวเองเหมือนแบบมีกำไรมากขึ้นเท่าไหร่ทุกวันนี้ก็กำไรจนแบบไม่รู้กี่แสนล้านแล้วใช่ไหมครับ Toyota ก็เลยแบบคิดว่าอย่างถ้าเกิดเอาเข้ามาก็ไม่สามารถใช้อะไหล่ร่วมกับทาง Revo หรือว่าทาง Fortuner ได้นะครับแล้ว Fortuner นี่ก็คือขายได้ปีนึงเป็นหมื่นคันก็คือสบายๆอยู่แล้วอะไม่ได้เดือดร้อนอะไร Toyota ก็เลยไม่ได้มาจริงจังกับตลาดตัว SUV นี้มากนักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุแรกที่ทำให้ CRV เนี่ย ปังแล้วก็ขายได้ค่อนข้างที่จะยืนระยะได้ยาวนะครับในประเทศไทยนะครับ ข้อ2นะครับต่อมานะครับก็คือคู่แข่งนะครับของทาง CRV เนี่ยทยอยตายไปเองนะครับผม หมายความว่ายังไงนะครับคู่แข่งทยอยตายไปเองนะครับก็จะยกตัวอย่างอย่างรถอยู่รุ่นหนึ่งนะครับก็คือแบรนด์ Chevrolet Captiva นะครับซึ่งแบรนด์นี้มีช่วงหนึ่งเนี่ย สามารถแข่งกับทาง CRV ได้อย่างค่อนข้างที่จะสูสีเลยนะครับผมเพราะว่าทาง Captiva เนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันเป็นแบรนด์ออกน้องๆยุโรปเหมือนกันใช่ไหมครับทาง Chevrolet เนี่ยนะครับแล้วก็มีคนพูดหลายคนเลยนะครับว่าช่วงล่างของ Captiva เนี่ยวิ่งดีมากนะครับวิ่ง 140 150 เนี่ย รถเนี่ยนิ่งไม่ค่อยมีปัญหาเลยช่วงล่างดีนะครับเพราะว่าเป็นรถยุโรปนะครับผมแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอะไหล่นะครับที่แพงนะครับค่าซ่อมบำรุงที่แพงนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับถ้าเกิดเกียร์เริ่มซ่อมเริ่มอะไรเนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็จะแพงนะครับแล้วพอผลสุดท้ายพออะไหล่แพงมากๆนะครับแล้วก็มีปัญหามากๆเข้าเนี่ยทาง Chevrolet Captiva ก็ต้านทาน CRV ไม่ไหวก็ต้องพ่ายแพ้ไปนะครับแล้วก็พ่ายแพ้ถึงขนาดแบบรถChevrolet เนี่ยก็คือต้อง ขายกิจการแล้วก็ออกไปจากประเทศไทยไปเลยนะครับเห็นที่มันมีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งว่าไม่ไหวแล้วกับพิษเศรษฐกิจแล้วก็ลดราคาถึง 50% เลยนะครับตอนนั้นก็ขายรถแบบทิ้งเลยนะครับไม่สนใจอะไรเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยสำหรับ Chevrolet นะครับผมคู่แข่งเนี่ยก็คือทยอยตายไปเองแล้วก็ไม่ได้สู้กับทาง Mazda นะครับยังถ้าจะหยิบ เรื่องข้อ2เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังอีกก็คือมันจะมีอีกแบรนด์หนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับก็คืออย่าง Mazda เนี่ยถ้า Mazda เนี่ยจะเข้าไปแข่งกับทาง CRV เนี่ยก็จะมีอยู่2รุ่นนะครับก็คือมี CX-8 นะครับแล้วก็ทาง CX-5 นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยแอดพูดตามตรงว่าแอดเสียดายแบรนด์ Mazda ค่อนข้างที่จะมากนะครับเพราะว่า Mazda เนี่ยต้องบอกตามตรงว่าทั้งรูปทรงรถนะครับเครื่องยนต์นะครับหรือว่าสมรรถนะนะครับหรือว่าศูนย์บริการเนี่ยพูดถึงก็โดยรวมเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะสู้กับทาง Honda ได้ดีที่สุดรองจากทาง Toyota เลยนะครับแต่ว่าพักหลังปี 2 ปีหลังนะครับไม่ทราบเป็นอะไรเหมือนกันว่าทาง Mazda เหมือนไม่เอาตลาดประเทศไทยเลยนะครับผมอย่าง CX-5 ตอนนี้ที่ต่างประเทศก็จะมีรุ่น Minor Change แล้ว ประเทศไทยก็ไม่เอาเข้ามาสักทีนะครับผมแล้วต่างประเทศก็มี CX-60 ที่ใช้ PHEV ได้ใช้เบนซินได้ก็ไม่เอาเข้ามาไม่ทำอะไรเลยนะครับเห็นบอกว่าจะเข้ามาปีนี้ปีนี้ก็เลื่อนไปเรื่อยๆก็ไม่ยอมเข้ามาอีกนะครับผม แล้วอย่าง CX-5 กับ CX-8 ตัวนี้2รุ่นนี้ก็ ลูกค้าอาจจะคิดว่ามันจำเจเพราะว่าเครื่องยนต์มันก็เป็น Skyactiv เดิมลากขึ้นมานะครับและอย่าง CX-5 ตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเครื่องดีเซลที่เป็นน้ำดันลูกค้าก็กลัวอีกเฮ้ยฉันเสียเงินทั้งทีเป็นหลักล้านเนี่ยมาได้เครื่องแบบไม่ดีอีกเนี่ยก็ไม่ไหวนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่า CRV ไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างค่ายรถก็คือทยอยตายกันไปเองแพ้เองนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่ารถรุ่นนี้มันเวลาคนเขาซื้อเนี่ยมันคาดหวังสูงนะครับคาดหวังสูงกว่ารถเล็กๆ เช่นพวก City นะครับพวก Yaris Cross หรืออะไรเงี้ยรถมันราคาถูกกว่าตัวนี้มันเป็นหลักเกือบ2ล้าน เวลาคนที่จะซื้อเนี่ยเขาก็ต้องมองหลายๆด้านนะครับซึ่งรถถ้าเกิดมันไม่สามารถที่จะ support ทั้งเรื่องศูนย์บริการนะครับหรือว่าเรื่องอะไหล่ได้ ลูกค้าเขาต้องมองแล้วว่าฝากชีวิตไว้ได้หรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้ CRV เนี่ยยืนหยัดนะครับแล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้ยืนยาวในประเทศไทยมากกว่ารถยนต์ยี่ห้ออื่นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่2นะครับว่า ค่ายรถยนต์ค่ายอื่นก็ทยอยตายไปเองนะครับผม ต่อมานะครับข้อ3นะครับก็คือสาเหตุที่ทำให้ CRV เนี่ยยังเป็นอันดับหนึ่งนะครับในหมวดของSUV นะครับข้อ3นะครับก็คือรถเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงแล้วก็ความคาดหวังสำหรับรถรุ่นนี้ก็สูงตามไปด้วยนะครับหมายความว่ายังไงก็คือทุกคนก็จะทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า CRV เนี่ยมันประมาณ1.7 ล้าน 1.8 ล้านใช่ไหมครับผมแล้วก็อย่างรถที่ในตระกูลเนี่ยพวก CX-8 พวกอะไรพวกเนี้ยก็คือราคาเนี่ยมันจะสูงมากนะครับล้านกว่าๆทั้งนั้นเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับ Haval นะครับหรือว่าอะไรพวกนี้มันก็คือจะแพงนะครับผมซึ่งพอรถมันแพงเนี่ยคนมันก็ต้องคาดหวังแล้วถ้าฉันซื้อรถมาเนี่ยเครื่องมันจะมีปัญหาไหมนะครับเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยคาดหวังนะครับว่าเครื่องกับเกียร์เนี่ยขอให้แบบดีๆหน่อยอย่าให้มันเป็นอะไรมากเพราะว่าบางทีเนี่ย ผมเองก็เข้าใจ ในลูกค้านะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยบางทีมันจะไม่ใช่แค่เรื่องเคลมไม่เคลมอะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยคนที่ใช้รถใช่ไหมครับแล้วรถมันมีปัญหาเนี่ยบางทีมันก็จะถึงขนาดแบบเฮ้ยฉันต้องมานั่งแบบธุระฉันเนี่ยมันต้องทำวันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำละมันก็ต้องเลื่อนไปอีกนะครับแล้วบางคนเนี่ยก็ต้องเสียค่าลากค่าอะไรนะครับหรือว่าถ้าเขามีบริการช่วยเหลือจริงๆก็ ยังไงมันก็ไม่ได้เต็มที่อะครับเพราะว่าอากาศเมืองไทยบางทีมันก็ร้อนด้วยใช่ไหมครับแล้วก็หงุดหงิดด้วยก็คือแบบมีปัญหาอีกแล้วแล้วก็ต้องมานั่งติดต่อรถลากแล้วอะไรแทนที่จะได้ไปทำธุระกันใช่ไหมครับอันนี้มันก็เป็นภาพลักษณ์ที่มันเสียความรู้สึกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือ รถรุ่นนี้คือส่วนมากคนเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีรายได้อีกระดับหนึ่งและความคาดหวังเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วถ้าเกิดสมมุติเนี่ยเขาบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยทางรถยนต์ที่เขาซื้อค่ายรถยนต์เนี่ยไม่สามารถ support ทั้งเรื่องหลายๆอย่างก็คือเรื่องราคาอะไหล่ก็แพงนะครับหรือว่าเรื่องศูนย์บริการก็น้อยนะฮะหรือว่าเรื่องอะไรพวกเนี้ย เรื่องเครื่องยนต์ก็ไม่ค่อยดีอีกเสียง่ายอีกหรือว่าน้ำมันก็เป็นรถน้ำมันธรรมดาก็แพงอีกก็จะทำให้ข้อ3ข้อเนี้ยมันเด่นชัดมากแล้วก็จะทำให้ส่วนมากก็ลูกค้าก็อยากจะไปฝากชีวิตกับค่ายรถยนต์ที่ศูนย์เยอะๆหน่อยนะครับแล้วก็ซ่อมแล้วมันก็จบอาการจบจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าซ่อมแล้วก็ไม่จบอีกน้ำดันแล้วก็ต้องมาวัดดวงกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือข้อเนี้ยมันก็จะเป็นข้อที่สำคัญที่ทำให้ CRV เนี่ย ดีนะครับเพราะว่าเท่าที่แอดเนี่ยไปหาข้อมูลมา CRV ส่วนมากเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับเรื่องใหญ่ๆพวกเครื่องเกียร์นะแต่ว่า CRV เนี่ยจะมีปัญหาส่วนมากบางคนที่เขาบ่นกันก็คือเรื่องกินน้ำมัน นะครับคนส่วนใหญ่ก็จะบ่นว่า CRV ไม่ค่อยเป็นอะไรเลยวิ่งต่างจังหวัดก็ดีขนของดีนะครับบางทีแบบพับเบาะลงไปนอนหลังรถเลยบางทีเบื่อๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจะมีปัญหาจริงๆก็คือเรื่องกินน้ำมันเนี่ยกินน้ำมันหนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าสมัยก่อน CRV ยังไม่มี hybrid ใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้มันก็ พูดยากนะครับเพราะว่า CRV เนี่ยมันเพิ่งจะมาทำเครื่องยนต์เป็น hybrid ในปีนี้เองนะครับผมแต่ว่าอันนี้มันก็จะเป็นข้อหนึ่งนะครับที่แอดจะมาเล่าให้ฟังก็คือข้อ3เนี่ยก็คือรถเนี่ยมันจะค่อนข้างแพงแล้วก็ความคาดหวังก็เลยสูงตามไปด้วยนะครับผม มาถึงข้อสุดท้ายนะครับผมก็คือข้อ 4 นะครับผมคู่แข่งเนี่ยที่เป็นยี่ห้ออื่นนะครับผมราคาขายต่อเนี่ยก็คือสู้ทาง Honda ไม่ได้นะครับแล้วก็บริการหลังการขายของศูนย์บริการเนี่ยก็คือสู้ Honda ไม่ได้อีกเช่นกันนะครับข้อนี้เนี่ยหมายความว่ายังไงสมมุติเนี่ยคุณออกรถยี่ห้ออื่นมาใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดเนี่ยเอายกตัวอย่างอย่าง Mazda อีกก็ได้นะครับผมถ้าเกิดสมมุติเนี่ยรถเนี่ยมันเริ่มที่จะมีปัญหานะครับอย่างแอดเนี่ยเคยได้ยินนะครับ CX5 เนี่ย พอมีลูกค้าเนี่ยจับทางได้ว่ามันเริ่มที่จะไอ้เครื่องดีเซลเนี่ยมันมีปัญหาแล้วใช่ไหมครับปุ๊บเนี่ย ได้ข่าวว่ารถดีเซลของ CX5 เนี่ยราคาตกฮวบแบบรุนแรงมากนะครับจากราคาเนี่ยประมาณตอนซื้อถอยมาสัก1.3 ล้าน 1.4 ล้านใช่ไหมครับแต่ว่าพอมีปัญหาเรื่องเครื่องดีเซลเรื่องอะไรพวกเนี้ยรู้สึกว่า CX5 เนี่ยบางคนขายหนีตายกัน 4-5 แสนก็ยังมีเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้มันก็มีผลเหมือนกันสำหรับเรื่องราคาขายต่อแล้วก็ประสิทธิภาพของพวกเครื่องยนต์หรือว่าพวกอะไหล่นะครับความคงทนเนี่ยซึ่งมันจะทำให้ ยอดขายเนี่ยของรถเนี่ยมันมีผลด้วยเพราะว่าสมมุติถ้าเกิดคุณซื้อรถมาแล้วรถเนี่ยมัน เครื่องยนต์มันไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหมครับเกียร์มันก็พังง่ายนะครับแล้วก็การบำรุงรักษาที่มันค่อนข้างที่จะลำบากเนี่ยมันก็จะทำให้คนเนี่ยมันมองทั้งหมดนะครับเพราะว่ารถมันไม่ใช่ราคาแบบ 2-3 แสนใช่ไหมฮะอันนี้มันรถเกือบ2 ล้านเนี่ยคนมันก็ต้องคิดมากนะครับแล้วเรื่องศูนย์บริการอะไรเนี่ยถ้ามันมีไม่ทั่วถึงครอบคลุมหรือว่าซ่อมแล้วไม่จบเนี่ยลูกค้าเขาก็ต้องมองแล้วเนี่ยว่ามันพอที่จะฝากชีวิตได้หรือเปล่าเนี่ยยุคนี้แอดเนี่ยเคยเข้าไปส่องตามพวก YouTube คอมเมนต์นะครับลูกค้าเนี่ยมองถึงขนาดนี้แล้วนะครับว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมุติ ลองสังเกตดูว่าถ้าแบรนด์เนี่ยมันเหมือนมีทีท่าว่าจะไม่เอาแล้วกับประเทศไทยเนี่ยจะอยู่หรือเปล่าเพราะว่าความจริงจังในการทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยทุกคนก็จะทราบใช่ไหมครับว่า Toyota เนี่ยกับทาง Honda เนี่ยก็คือเขายึดประเทศไทยเนี่ยเป็น จริงจังอยู่แล้วแต่ว่าถ้ายี่ห้ออื่นเนี่ยทางลูกค้าเขาก็ยังตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยมั่นใจว่าเฮ้ยมันจะเอาจริงหรือเปล่าวะหรือว่าเห็นเศรษฐกิจไม่ดีก็จะชิ่งไปแบบเชฟโรเลตก็อาจจะเป็นได้นะครับข้อนี้ก็จะเป็นข้อที่แอดจะมาแจ้งนะครับข้อสุดท้ายที่ว่า คู่แข่งยี่ห้ออื่นเนี่ยราคาขายต่อไม่ค่อยดีแล้วก็บริการหลังการขายก็สู้ Honda ไม่ได้นะครับผมโอเคก็หลักๆเนี่ยที่แอดจะมาเล่าให้ฟังนะครับมันก็จะมีประมาณ4ข้อนะครับก็คือสรุปโดยรวมนะครับก็คือ Toyota เนี่ยก็คือเขาไม่ได้มาโฟกัสกับตลาดนี้มากนะครับผมหรือว่าคู่แข่งเนี่ยก็คือทยอยตายไปเองนะครับอย่าง Mazda อะไรพวกนี้ก็คือไม่ค่อยจริงจังความแก้ไขในเครื่องยนต์ก็ไม่ค่อยมีนะครับผมแล้วส่วนอีกข้อนึงก็คือความคาดหวังของลูกค้าเนี่ยมันสูงนะครับแล้วประกอบกับศูนย์บริการกับบริการหลังการขายนี่ก็ยังสู้ Honda CRV ไม่ได้มันก็รวมๆกันครับก็คือทาง CRV เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยนะครับสำหรับในหมวดนี้นะครับเพราะว่าผู้เล่นนะครับแล้วก็เหตุผลอย่างที่แอดเนี่ยได้แจ้งไปแล้วนะครับผมว่ามันความจริงจังในการทำตลาดนะครับของ section นี้นะครับหรือว่าแบรนด์ที่เข้ามาแข่งกับ CRV เนี่ยแข็งแกร่งพอหรือเปล่านะครับที่จะมาสู้กับ CRV ได้นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมุติมองผู้เล่นในตลาดนะครับถ้าเปรียบเทียบไซส์กันจริงๆเนี่ยที่จะสู้กับ CRV จริงๆก็จะมีพวก CX5 นะครับ CX8 นะครับ Fortuner นะครับแต่ Fortuner มันก็จะเป็น PPV นะครับหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ตอนนี้แอดว่ามันค่อนข้างที่จะมาแรงแล้วก็ CRV ก็น่าจะกลัวนะครับก็น่าจะเป็นรถไฟฟ้าที่ชื่อว่า deepal S07 ของค่ายฉางอานนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยแอดเคยมาดู Dimension ของรถเขาเนี่ยถือว่า ไม่ได้เล็กไปกว่า CRV เท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่าอย่างถ้าจะเปรียบเทียบกันจริงๆเนี่ยความยาวเนี่ย ตัว deepal เนี่ยยาวกว่านะครับ อย่าง CRV เนี่ยความยาวเขาจะอยู่ที่ 4,691 มิลลิเมตรใช่ไหมครับ อย่างตัว deepal เนี่ยจะความยาวเนี่ยจะยาวอยู่ที่ 4,750 นะครับ ส่วน CRV เนี่ยความกว้างเนี่ยเขาจะกว้างที่ 1,866 ใช่ไหมครับผม อย่าง deepal เนี่ยเขาจะเป็น ความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ 1,930 ใช่ไหมครับ ก็คือมันใกล้เคียงกันอะแล้วก็ถ้าจะเป็นความสูงเนี่ยเป็น CRV เนี่ยจะอยู่ที่ 1,691 นะครับ จะสูงกว่าทาง deepal นิดเดียวเองประมาณ 70มิลลิเมตรนะครับ deepal เนี่ย 1,625 เพราะว่าเขาจะออกแบบให้ของเขาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นรถแบบ รถกึ่งนั่งแล้วก็กึ่งแบบ slope slope สวยๆหน่อยนะครับ ไม่ได้เน้นหุ่นที่มันเอาไปขนของอะไรมากนะครับ แต่ว่า CRV เนี่ยอาจจะอเนกประสงค์ที่จะขนของขึ้นรถได้ดีกว่าทางฉางอันนะครับ แต่ว่า เราก็ต้องดูกันต่อไปก็อย่างที่แอดพูดนะครับว่าข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง ศูนย์บริการเนี่ยมันก็ต้องสู้กับทาง Honda ให้ได้อีก เพราะว่า ตอนนี้ก็เริ่มเห็นหลาย ๆ คันแล้วนะครับ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าฉางอัน S07 ก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการกินซ้ายของรถเหมือนกันแต่ว่าปัญหามันยังไม่ลุกลามมาก เพราะว่า เห็นหลาย ๆ ท่านเขาก็บอกว่าพอมันเริ่มกินซ้ายเนี่ยก็เอาไปตั้งศูนย์นะครับแล้วก็หายนะครับ กลายเป็นรถใหม่เดี๋ยวนี้ออกมาต้องตั้งศูนย์เลยนะครับรถยังไม่ได้ทำวิ่งไปไหนเลยก็ต้องตั้งศูนย์แล้วนะครับแบบนี้ก็มีด้วยนะครับ ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ก็คนใช้รถส่วนมากก็เขาก็ บอกนะครับเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ว่าขอให้รถที่ฉันใช้เนี่ยมันโชคดีไม่มีdefect ด้วยเถอะก็ถือว่าพอใจแล้วนะครับ เพราะยุคนี้เนี่ย รถใหม่เนี่ยขอให้มันไม่มีปัญหาได้ก็ถือว่าบุญแล้วอย่างยุคสมัยก่อนเนี่ยถ้าใครออกรถใหม่เนี่ยถ้ามันมีปัญหานิดนึงนี่ขนาดทุบรถเลยนะครับว่าฉันออกรถใหม่มาแล้วทำไมมันถึงมีปัญหาได้ แต่ว่ายุคนี้การมีปัญหาของรถใหม่โดยเฉพาะรถไฟฟ้าเนี่ยกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วรถจีน อันนี้ก็น่ากังวลเหมือนกันนะครับสำหรับรถจีนนะครับ ยังไงเดี๋ยวแอดก็จะเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นในการพูดในคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเค วันนี้เนี่ยแอดก็ฝากเรื่องราวไว้เท่านี้นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับว่า CRV นะครับ He is the one ของเรานะครับผมก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ยังไงก็จะมีบทความดีๆ ก็จะนำมาฝากอีกในคราวหน้านะครับ วันนี้แอดลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ